พูดถึงอาชีพนะคะมีข่าวดีสำหรับกลุ่มแรงงานฝีมือนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะครม.มีมติอนุมัติอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ3ระดับรวม17สาขานะคะโดยจ่ายสูงสุดถึงวันละ715บาทค่ะแล้วถ้าหากนายจ้างไม่ทำตามที่กำหนดไว้หรือว่าจ่ายสูงกว่าก็มีโทษทั้งจำทั้งปรับค่ะ แรงงานที่ทำงานอยู่ในภาคอุตสาหกรรมนะคะทั้งช่างระบบเครื่องกลไฟฟ้าและช่างบริการถือเป็นคนอีกกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญต่อภาคอุตสาหกรรมค่ะซึ่งมีส่วนในการสร้างรายได้เข้าประเทศ ล่าสุดเมื่อวานนี้ครม.เห็นชอบกำหนดอัตรา <coughs> ขออภัยค่ะเห็นชอบกำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ3สาขาอาชีพนะคะรวม17สาขาค่ะ ซึ่งเป็นไปตามมติที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่11นะคะกำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ17สาขาค่ะคือกลุ่มสาขาอาชีพช่างอุตสาหการประกอบด้วยช่างระบบส่งถ่ายกำลังค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมืออยู่ที่วันละ495บาทสาขาช่างระบบปั๊มและวาล์ว515บาทต่อวันค่ะสาขาช่างประกอบโครงสร้างเหล็ก500บาทต่อวันสาขาช่างปรับ500บาทต่อวันค่ะ สาขาผู้ควบคุมระบบงานเชื่อมมิกแม็กด้วยหุ่นยนต์520บาทต่อวันนะคะสาขาช่างแมคคาทรอนิกและหุ่นยนต์อุตสาหกรรมแบ่งเป็น3ระดับเริ่มที่545บาทต่อวันถึง715บาทต่อวันค่ะ ส่วนกลุ่มสาขาอาชีพช่างเครื่องกลจะมีทั้งสาขาช่างซ่อมรถแทรกเตอร์การเกษตรสาขาพนักงานควบคุมเครื่องจักรรถตักหน้าขุดหลังสาขาพนักงานควบคุมเครื่องจักรรถขุดสาขาพนักงานควบคุมเครื่องจักรรถลากจูงและสาขาพนักงานควบคุมเครื่องจักรรถตักและกลุ่มสาขาอาชีพภาคบริการคือสาขานักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมทั้งโภชนบำบัดวารีบำบัดและสุคนธบำบัดสาขาพนักงานผสมเครื่องดื่มสาขาการเลี้ยงดูเด็กและสาขาช่างเครื่องช่วยคนพิการโดยอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือนะคะจะมีผลบังคับใช้ 90 วันหลังประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปทีนี้เมื่อประกาศกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำหรืออัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือมีผลใช้บังคับแล้วเนี่ยถ้าหากนายจ้างจ่ายค่าจ้างน้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับดังนั้นใครเป็นแรงงานกลุ่มแรงงานฝีมือเหล่านี้นะคะต้องตรวจสอบข้อมูลนะเพื่อให้เราได้รับสิทธิ์ตามที่ควรจะได้รับนั่นเองค่ะ